ข่าวใหญ่กองทัพไทยล่าสุดจ้า ไทยเตรียมถอยเครื่องบินรบใหม่ ไม่ใช่มือสอง ไม่ใช่รุ่นเก่า แต่เป็น Gripen E F รุ่นใหม่ล่าสุดจากสวีเดน ใช่ค่ะ เครื่องบินรบหน้าหล่อสายพันธุ์ไวกิ้ง เร็ว แรง แพง และพร้อมส่งเร็วๆนี้ถ้ารัฐบาลอนุมัตินะ รอบนี้ไทยตั้งงบไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท จะซื้อก่อน สี่ ลำก่อนในเฟสแรก แล้วค่อยจัดเต็มรวม สิบสอง ลำ ถ้าคิดเล่นๆก็ประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านต่อลำ คือซื้อได้คอนโดพร้อมที่จอดเจ็ตสี่ร้อย ห้องอะ Gripen E F เป็นรุ่นใหม่กว่า Gripen C D ที่ไทยมีอยู่แล้ว ข้อดีคือไม่ต้องเรียนใหม่ยกชุด ระบบคล้ายกัน แต่เวอร์ชันใหม่นี้เทพกว่าเยอะ มีเรดาร์ เอ เอส เอ ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ บินต่ำไวและยิงจรวดข้ามเส้นขอบฟ้าได้ด้วย แถมยังบินขึ้นลงบนสนามบินสั้นๆ ได้ด้วยคือแบบ ถ้ามีถนนลูกรังที่แห้งพอมันก็ลงได้อะเอาดี แต่ตอนนี้รอแค่คณะรัฐมนตรีเซ็นไฟเขียว ซึ่งถ้าทันก็น่าจะเซ็นได้ภายในเดือนสิงหาคมปีนี้ งานนี้ไทยจะได้เครื่องบินรบใหม่ แบบไม่ต้องง้อน้ำมันสหรัฐ ไม่ต้องติดชิ้นส่วนแบน และได้เทคโนโลยีกลับมาด้วย คุณล่ะ คิดว่าคุ้มไหมกับการซื้อ Gripen E รุ่นใหม่ หรือควรเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำเครื่องยนต์ก่อนดี คอมเมนต์ไว้เลยจ้า